เดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายนะครับ ก็นะครับ ยังแบบคุ้นๆอยู่ครับ หมายกำลังซิงอยู่ เพราะว่า มะโคเพิ่งลอกไป ก็ผมก็อยู่ระยะห่างมะโคนะครับ เพราะว่า คือต้องตีตามหลังตามไม่ท้ายมะโคครับ แต่ว่าไม่ได้ตีใกล้ขนาดนั้น คือเขาลอกผะ ไปหลายร้อยเมตรแล้วครับ แล้วผมก็ เข้ามาตี ก็เดี๋ยว sample ล้อชายก่อนนะครับ สำคัญเลยล้อชายเนี่ย เพราะว่านี่ครับหมายเพิ่งลอกไปครับปลามันก็ ส่วนมากเฮ้ยมันก็อยู่ในชายนะครับ โอ้ย โดนเลย ตีล้อชายนะครับโดนเลยไหมเนี่ย เนี่ยครับมันสำคัญตรงนี้ครับเพราะว่า ตีล้อชายเนี่ยปลาเนี่ยมันจะแบบ ส่วนมากถ้าหมายเพิ่งลอกครับปลามันจะแอบอยู่ในชาย โอเคครับผม เม่นแคระนะครับ ก็ อาจจะบอกว่า คือการที่เราเลือกหมายตีมันก็สำคัญนะ คือ ถามว่ากลางๆมีไหมมันมีปลาหมดนะครับแต่ว่า ตีล้อชายเนี่ยบางทีน้ำชายมันตื้นไงเราจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่า ปลามันจะเห็นเหยื่อง่ายด้วยแล้วก็อีกอย่างปลามันจะหลบล้อชายนี่แหละ ตอนหมายนี่เขาลอกกันไหม นี่ก็เพิ่งลอกไปได้ไม่ไกลนะแต่ว่าผมนี่ผมก็เลือกตีเอา ตีไกลก็ไม่ค่อยดีครับ ก็ แต่ก็อย่าไปตีไกลมากเพราะว่า ส่วนมากที่ปลามันกัดมันจะกัด หลังที่เขาลอกไปสักวันสองวันอะไรเงี้ยประมาณนะครับ ปลามันจะเริ่มหากินครับจากหมายที่มันตันๆนะครับ โอเคครับผมเม่นยางแคะนะครับเนี่ย ก็วัดไม่ตึงครับแต่ว่าติดนะครับคือข้อดีของเหยื่อเนี่ยคือว่า วัดปลาบางทีตะเบ็ดมันสะบัดครับสะบัดกลับ ทำให้ ทำให้โอกาสได้ปลาเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอเคครับผม กิฟก็ผมใช้เป็นกิฟตัวน้อยนะครับล็อกสแนปนะครับ ตัวเล็กมากครับเป็นของ บี พี โอ นะครับ ก็แล้วก็สายก็เป็น เป็นช็อคของมาตาดครับห้าสิบปอนด์ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เนี่ยครับ คันจะเป็นจะเป็นคันบิวนะครับคือไม่มีขายนะครับบอกเลยไม่มีขายก็แล้วก็แบงก์ก็ไม่มีขายด้วยลอกก็เป็นอาร์เรครับ คันบิวยาวประมาณห้าฟุตสี่ครับ ก็ ผมตีมือเดียวไงคือ ก็ เน้นคันเล็กๆหน่อยสั้นหน่อยก็มันสะดวกสบายอย่างเพราะว่า เราเราตีมือเดียวนะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเหนื่อยมันไม่ค่อยปวดแขน ถามว่าตีคันยาวได้ไหมตีได้ครับแต่ว่า ปวดแขนบอกคำเดียวปวดแขนตีทั้งวันปวดแขนแน่ โอเคผมเม่นยางครับผม ก็ลองหาซื้อดูนะครับก็เหยื่อตัวน้อยครับเล่นปลาช่อน บอกได้คำเลยว่าเด็ดมาก สุดยอดครับผม หมายเด็ดผมลอกไปตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นี่ครับ เพิ่งมาเจอ อ๋อลองก่อนน้อยชายก่อนอันดับแรกเพราะว่า โอ้ พูดผมว่าว่าเสียดายเนี่ยคือไม่ได้มาตอนที่เขาลอกนะ ตอนนี้เขาลอกเสร็จแล้วอะ ตกใจปลากัด อยู่เฉยเลย กัดใกล้ๆครับผม ตัวก็ป้อยเดียว เออมันก็ไม่ค่อยเยอะ นะครับ มันก็ใช้ได้นะก็ใช้ได้นะเอาเอาไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่า เออกัดเล็กนะครับ แต่ว่าไซส์สวยนะ ไซส์สวยเลยแหละ โอ้ดูดิดูคนทำ ทำปลาดิน่าจะดักสลิดนะครับดูตะข่าย ก็มีพร้อมนะครับเพราะว่า พวก พวกพวกนี้น่าจะตามมะโคนะครับถ้ามะโคไปตรงไหนแล้วเขาก็จะตามไปเพราะว่าเขาหาแบบ หาลงตะข่ายตามมะโคครับเพราะว่าหมายมันรกไงพอลอกปุ๊บเนี่ยปลาสลิดมันจะ มันจะมันไงมันจะเข้ามันจะแตกตื่นอ่ะแล้วมันจะติดตะข่ายครับ ดูครับวิทย์เบาๆนะครับก็นะครับ กัดรถคันวิทย์นะครับอันนี้ ตอนแรกมันติดเลยคนนี้นะอันนี้ที่ลืมแล้วก็นะครับ เมนแคะนะครับ สกิดก็ติดแล้วครับ ก็นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะปลดปลาก่อน โอเค ก็นี่ครับกิฟที่ผมใช้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เบอร์ เบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับนี่ครับเป็นของล็อกสแนปนะครับ ก็นะครับ ใช้ดีมากครับเหนียวทน ระเบิดยากด้วย ก็กิฟล็อกสแนปเบอร์หนึ่งครับผมเล็กๆหน่อยแล้วก็สายช็อคก็จะของผมเป็นของมัตตาดนะครับห้าสิบปอนด์ อันนี้เป็นของฟูโรร้อยนะมัตตาดฟูโรร้อยเลย ก็ถ้าฟูโรร้อยร้อยมันจะแบบ ออกจะแข็งๆครับเวลาเราตีไปเงี้ยมันจะสปริงครับ ทำให้แบบ ถ้าสายเป็นแบบพันเป็นเกลียวครับ มันจะช่วยแบบ ตอนเราดึงมามันจะสปริงออกง่ายครับแล้วก็นี่ครับ สาย พี อี ผมใช้เป็นของ ของเรียวโกะนะครับ จี ที Power ครับผมน่าจะเรียวโกะนะ แต่ว่าชื่อสั้นก็ จี ที Power ครับ พี อี สามครับใช้แต่ บี สามได้เลย ส่วนคันผมเป็นคันตันนะครับไม่มีขายทั่วไปครับไม่มียี่ห้อด้วยเป็นแบงค์ตันแล้วผมก็ไม่มีขายด้วยครับ ลอกก็เป็นอาร์เทเลสส่วนแขนนี้ก็นะครับ เป็นแขนแต่งครับแขนตัวนี้แพงนะครับ แพงมากบอกได้คำเดียวว่าซื้อลอกหลายๆตัวเลย โอเคครับผม เป็นแคะนะครับไว้ใจได้ หมายไม่ได้มานานแล้วเลยเดี๋ยวตีแล้วชายก็มีกัดครับโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับ สุดยอดครับผม